มาพี่น้อง วันนี้แกงคั้วปลาดุกใบราลาวพี่น้อง ปลาดุกนาจ้ำๆ พี่น้อง ตำมาเรียบร้อยหมดแล้ว คั้วใบรา ใบราบ่าวสิทธิ์ล้างไว้แล้ว ใบรา คั้วใบราพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวสิทธิ์ไล่เครื่องก่อน น้ำไม่ปรุงนะพี่น้อง ไล่เครื่องก่อนพี่น้อง อันดับแรกไล่เครื่องก่อน เคยกับบ่าวสิทธิ์ใส่มาแล้วพี่น้อง แลนี่ แล ไล่เครื่องกับเคยก้านก่อนพี่น้อง ทำวิธีทำให้พี่น้องได้แล ความจริงก็ไล่ไปในถากก็ได้พี่น้อง ล้างถ้วยน้อยๆ พี่น้อง ไล่เครื่องให้เครื่องละลายก่อน น้ำก็ใส่พอประมาณพี่น้อง ไม่ต้องใส่มาก น้ำแกงคั้ว เขามาที่จะคั่วน้ำจุกจิก จะไม่คั่วน้ำมาก เดี๋ยวรอให้น้ำแกงปรุงพี่น้อง เอาพี่น้อง น้ำแกงเดือดแล้วพี่น้องเออ น้ำแกงเดือดก็เราใส่ปลาเลยพี่น้อง ใส่ปลาแล้วก็ไม่ต้องกวนมันพี่น้อง จุด ปลาดุกนาจ้ำๆ เลยพี่น้อง ใส่กันเลย เดี๋ยวเราไม่ต้องกวนมันพี่น้องเออ นี่ไข่มัน แล้วเราไม่ต้องกวนมันพี่น้องเออ เดี๋ยวรอให้ปรุงพี่น้อง ทีนี้รอให้ปรุงแล้วก็ใส่น้ำแกงแล้ว ใส่เครื่องปรุงพี่น้อง รอให้ปรุง เราไม่ต้องกวนพี่น้องเออ ตั้งกันแบบนี้เนี่ย รอให้ปรุง เดี๋ยวใส่ไข่ เดี๋ยวใส่ไข่ไปก่อน เดี๋ยวบ่าวสิทธิ์จะใส่ไข่ไปก่อนเนาะ เอาหอมพี่น้อง ไข่บ่าวสิทธิ์ทุบมาแล้วพี่น้อง รอให้ปรุง เดี๋ยวรอให้ปรุงพี่น้อง แล้วก็ใส่เครื่องปรุง แต่ใบราก็ใส่ทีหลังพี่น้อง ก่อนที่ปรุง เอาพี่น้อง ได้ที่แล้ว ปรุงคลุกๆ ได้ที่แล้วพี่น้องเออ เนื้อปลาสุกแล้วพี่น้องเออ เรามาใส่เครื่องปรุงได้เลยพี่น้อง ใส่เครื่องปรุงแล้วก็ใส่ใบรา ใส่ใบกรูด ใส่ใบรา แป้งหวาน เกลือพี่น้อง เกลือเราค่อยชิมพี่น้อง ใส่กินก่อน เค็ม น้ำตาลพี่น้อง ตามท้ายด้วยรสดีพี่น้อง รสดีอร่อยพี่น้อง รสดี ในรสดีก็มีความเค็มอยู่แล้วพี่น้องเออ ได้พอ ใบกรูดเลยพี่น้อง ของบ่าวสิทธิ์จะฉีกพี่น้อง ใบกรูด หอม หอมหวยๆ เลยพี่น้องเออ พอใส่ใบกรูดตึง ได้ที่เลยพี่น้องเออ เดี๋ยวพอใส่ใบกรูดตึงหอมหวยๆ เลยพี่น้องเออ เรากวนมากไม่ได้พี่น้อง ปลาเนียนเดียว ได้ที่แล้ว เดี๋ยวใส่ใบราเลยพี่น้อง บ่าวสิทธิ์ล้างเรียบร้อยเลยนะพี่น้องนะ ใบรานะ ล้างทั้งมัดเรียบร้อยแล้ว ใส่หอมๆ พี่น้อง คั่วใบรา คั่วใบรา บ่าวสิทธิ์มาเด็ดให้พี่น้องเห็น ไม่ได้ตั้งไว้ ใบรานี่จะทำให้เผ็ดอีกทีหนึ่งแล้วนะพี่น้องนะ ใบรานี่หอม แต่เผ็ดอีกทีหนึ่ง ได้พี่น้อง หอม หอมหรอยพี่น้องเออ คั่วใบรา น้ำแกงก็ได้ที่แล้วพี่น้อง เราทำปลาน้อยๆ หอมๆ พี่น้องเออ พอ ชิมแลทีพี่น้อง ชิมแล ชิมแล ได้ที่แล้วพี่น้อง เดี๋ยวชิมแล เดี๋ยวบ่าวสิทธิ์ชิมแล ปรุงคลักๆ ชิมแลทีพี่น้อง แลเนื้อปลาฉ่ำๆ เลยพี่น้องเออ หรอยเลยพี่น้องเออ หรอยอ่ะ แกงก็พอดีเลยพี่น้อง ถึงทุกอย่างเลย หรอยพี่น้อง คั่วใบราหรอย ลองไปทำกินได้พี่น้องนะ วิธีทำมันไม่ยาก เหมือนที่บ่าวสิทธิ์ทำไว้เดียวนะ น้ำแกงอร่อยพี่น้องเอ้ย ปรุงคลักๆ เลย บ่าวสิทธิ์ชอบใบรา น้ำแกงใบรา ตักใบรากิน ใบราหอมหรอยพี่น้อง หอมพี่น้อง ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์บ่าวสิทธิ์กันนะพี่น้องนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆ ไปพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้อง FC ทั้งใหม่ทั้งเก่าพี่น้อง คอยซัพพอร์ตบ่าวสิทธิ์ คอยติดตามคลิปบ่าวสิทธิ์ตลอดเรื่อยมาพี่น้อง แต่คลิปหน้าบ่าวสิทธิ์ทำเมนูไรเล่า เอาเมนูไรมาฝากพี่น้องเล่ารอรับชมนะพี่น้องนะ สำหรับคลิปนี้บ่าวสิทธิ์ขอตัวลาไปก่อน ขอเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับพี่น้อง